What is it?
เฮ้ยยอมแพ้วะ
Sitting here.
ดีเกินคาดว่ะตาเนี้ย หวานหวานให้กระจุยเลย
Better than sitting
เขิน
You don't say.
หากจะมีเกมไหนที่น่าคิดถึงก็คงต้องเป็นเกมนี้แล้วล่ะก็โอเคงั้นเปิดรายการแบบเก่าแล้วกันโอเคก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกหนึ่งครั้งสวัสดีการสวัสดีที่ว่า Heroes of Newerth หรือเกม HoN อีกหนึ่งครั้งทุกคนไม่ได้กลับมาเล่นนานมากแล้วแล้วเดี๋ยวเราไปหาห้องเล่นกันดีกว่าเนาะ ห้องมิดวอลกับห้องธรรมดา โหมด rank pick เหรอ มันมีให้เลือกแต่โหมดธรรมดาแบบนี้แฮะ ถ้าอย่างนั้นเราเลือกเราเป็น casual ก่อนแล้วกันเนาะไม่เล่นนานจัด แล้วลองดูเลยว่าปฏิกิริยาคนในเซิร์ฟเวอร์นี้จะเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่าเนาะน่าคิดถึงชะมัดเลย อุ้ยดูมีคนเล่นเยอะกว่าที่คิดแฮะ แต่เราลองรอคิวหน่อยสิ นานแค่ไหน โอ้ มาแล้วมาแล้วเจอห้องแล้วเจอห้องแล้ว ไหนดูสิ
Blind ban.
เฮ้ยเขาให้แบนเหรออันนี้มันหมดแรงนี่หว่า
Ban a hero.
ต้องแบนอะไรอ่ะตายห่องแล้ว เมื่อก่อนเราแบนอะไรนะเราแบน อะไรอ่ะ แบนฟิน น่าจะเป็นหนึ่งในตัวน่ารำคาญตั้งแต่สมัยก่อนจนปัจจุบันเนาะเราแบนฟินไว้ก่อน อยากเล่นโหมดทั่วไปมากกว่าจริงนะเนี่ยแต่โหมดทั่วไปมันไม่มีอ่ะคุณ มาถึงมันเป็นโหมดแบบนี้เลยอ่ะ โหมดแรงเลยอ่ะ ถ้าผมเล่นไม่ดีผมโดนเพื่อนด่าแน่เลย เดี๋ยวลองดูแล้วกันหวังว่าจะไม่ถูกด่านะ เดี๋ยวลองหาตัวก่อน ถ้าเอามาเป็นแคกลับมาเป็น carry เลยผมว่าน่าจะตึงมือไปหน่อยเดี๋ยวเราอาจจะต้องกลับมาเป็น sup ก่อนนะฮะหาก่อน sup ตัวไหน work บ้างวะช่วงนี้ เฮ้ยอะไรคือเล่นมาซะดึกวะ อ๋อไม่เกี่ยวกับในห้องของโกแปดไม่เกี่ยวห้องอยู่ในเกม เฮ้ยผมต้องเลือกตัวอะไรอ่ะ ผมต้องเลือก
Pyromancer. Choose wisely.
คำถามเปรตปะผมต้องเลือกตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรก็ได้ที่มึงเล่นเป็นอ่ะเพื่อน
<laughs> จนสุ่ม Glacius มาทุกคน เราไปแบบ skin เริ่มต้นเลยปะเฮ้ย skin มันก็ฟรีเด้อนี่เราซื้อ skin ได้นี่เราซื้อ skin เลย
Keeper of the Forest.
ผมจะพยายามนะครับพี่
Scout.
<laughs> ผมจะพยายามนะครับพี่ อย่าว่าผมเลย พี่สั่งผมได้นะ
Flint Beastwood.
<laughs> ขำรอเลย แย่ละช่วยด้วยคุณหมดแรงอะเดี๋ยวเขาก็จริงจังผมโดนเขาด่าพ่อแน่เลยว่ะไอเกมนี้ยิ่งไม่อ่อนโยนอยู่
Legionnaire.
<laughs> HoN ไม่อ่อนโยนจุด
Bring 'em in.
แน่ HoN แม่งไม่อ่อนโยนจุดตอนเล่นด้วยเกมเนี้ยพูดเลย
Let's get it on.
เอาแข่งมาก่อนได้เลยครับพี่ <laughs> ได้เลยครับพี่ชายเดี๋ยวผมจัดการเองนะ เขาบอกผมอัพแข่งมาก่อน มา
The Legion has never given me my due.
ตัวน้ำแข็งอะ ตัวน้ำแข็งเอา โอ้โหไม่มีตัวยืนกลางไอ้เหี้ยกลางก็ได้นะ
Just what I was thinking. What is it? You don't say.
เอาแข็งมานะเอาแข็งมานะเพื่อนดีมาละ
Just what I was thinking. Why not?
ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่าเพื่อน
Mayhem.
ได้ยินครับได้ยินครับ
And I'm the key. Just what I was thinking.
แกงเลยแกงเลย
I couldn't agree more. Just what I was thinking.
<laughs> ขำรอ แล้วตอนเนี้ย
Why not?
ให้ผมวาดตรงไหนไหมฮะ
I couldn't agree more.
บาทเลยเลยครับ บาทรูนก็ได้ หรือจะบาทรูนก็ได้
Just what I was thinking.
งั้นวาดรูนดีกว่า อันไหนคือรูนอ่ะ
Why not?
เนี่ยเพื่อนบาทตรงนี้ก็ได้เนี่ย
โอเค
Just what I was thinking. My sister seems to be having a foolish phase.
แอ็กอยู่เนี่ย
You don't say. What is it? It's better than sitting here.
โหไม่เล่นนานจัด แผนดีไวเลอร์
อัพไงได้เพื่อนที่ร้านได้อะ
Just what
เฮ้ยอะไรที่ลาดได้วะไอ้เหี้ยแม่งโคตรคนดีเลยอ่ะช่วยด้วย
It's better than sitting here. I couldn't agree more.
เอ็กยังอยู่เนี่ย
Just what I was thinking.
อยู่ร้อนปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อัพสามมาดิเพื่อนสองมาทั้งพื้นแล้ว สไลด์ลาดอะสไลด์ลาดอะ ได้แล้วแต่เพื่อน
The Legion has never given me my due.
พี่ป่าเราไม่ออกของเหรอตัวอะไรอ่ะ ตัวนั้นอ่ะออกอะไร
It's better than sitting here.
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มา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 
Impetuous!
ได้สองนะได้สองนะ
อุ้ยผมขอโทษผมลัด
Why not? It's better than sitting here. Just what I was thinking. Why not? It's better than sitting here. I couldn't agree more. Why not?
ของแนะนำ
It's better than sitting here. I couldn't agree more. Impetuous! Why not? Just what I was thinking. It's better than sitting here.
ไม่เชื่อ จะเผื่อลาด ไหนลองดูที่สเต็ปลากคลิปชนเลนยังได้อยู่เปล่านับเวลาก่อน อึ๊บ
I couldn't agree more.
อึ๊บ 3 2 45 อ่ะลองดู
Chill for a moment. Just what I was thinking.
ว่าสเต็ปยังใช้ได้ไหมอันนะ
Why not?
ยังมาสเต็ปผมยังมาอยู่ครับ
ตัดรูนบนด้วยเพื่อนปิ้น
You don't say.
ตัดรูนล่างให้
ตัด
เอาตัดบนล่างเพื่อนเดบนไปตัดบน
Why not?
ไอ้แยกล่างแยกล่างหลุดจริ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 ง มาตัดนะมาตัดนะ
เวลาคลิปไม่ได้อ่ะ ได้ละ
Just what I was thinking. You don't say.
โอเค
I couldn't agree more.
ดาร์กเอาเลยปะ
Chill for a moment.
ไหวปะเนี่ย
Why not? I couldn't agree more. Impetuous! You don't say. I'll freeze you in your tracks! Your end is a bitter cold grave! You must like it cold! Just what I was thinking. Why not? Just what I was thinking.
เดี๋ยวแป๊บนึงรอบัตรฟ้าก่อน เอ้ยนายทำไร
A bitter cold grave.
เอารอแม่งเลยทั้งนั้นอ่ะ
I couldn't agree more.
ตายเลย
Better than sitting here.
โอเคเพื่อนแต่แป๊บนึงนะน้องเพิ่งมา ส่งผมซื้อหวานส้มให้
You don't say.
ศัตรูหายไป
It's better than
ก้อหาย
กลางหาย
sitting here.
ศัตรูหายไป
กลางหาย
You must like it cold.
Why not? Impetuous!
เฮีย
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ลงแข่ง
Chill for a moment!
ถ้าว่าอยู่ใครหมดวะ
ตัวอะไรวะ
What I was thinking.
นี่อะไรแวบๆเลย ดาช่วยหน่อย
Better than sitting here.
เขาลงล่างนะเนี่ย
Why not?
ตะเก้าอยู่นี่4ตัวล่างนะ4ตัวล่าง
ลงล่างสี่ตัวเลย
ยังไม่ถนัดเลยว่ะไอช่องเก็บของที่อยู่ข้างบนเนี่ยผมกดไม่ลงอ่ะ
The Legion has never given me my due.
แต่มันดีนะมันดีมากเลยอ่ะ
It's better than sitting here.
หลบได้ว่าจะดึง
Say.
3 วิ
ฟินไม่น่าซูมเลยเพื่อนเมื่อกี้
โอ้ดึงไม่ทัน
I couldn't agree more.
ผมมีค่าอย่างไรก็ตายเพื่อน
ไม่ผมซูมให้มันลากซากไง
Say.
ผมก็ไม่ซูมตัวที่มันเลือดน้อย
Why not?
ผมคออยู่มันตายอยู่แล้ว
Mayhem is alive, and I'm the key.
ผลลัพธ์ดีไม่เป็นไร
I'll make sure the Hellborn is well supported. Just what I was thinking.
ต้องรีบออกโนประมาณตอนนี้ไม่งั้นไม่ได้เล่นแน่
You don't say.
พาไปแก้หวัด
The Legion has never given me my due. Why not? I'll freeze you in your tracks! I couldn't agree more. Just what I was thinking. My sister seems to be having a foolish phase. I'll make sure the Hellborn is well.
เอาแล้วดาร์กมาบนเหรอเว้ยละ ไปเลยพี่
มาดูมาดู
let's go
Better than sitting here. My sister seems to be having a
ดาร์กไล่ ได้ปะ
โอ้ย
foolish phase.
เอ้ยเอาเฮ้ยเอาแช่แข็งอ่ะเอาเลย
ดึงบอล
Hey. I couldn't agree more.
ปล่อยได้ไหมเนี่ยป้อม ล่างหน่อยเพื่อน
Just what I was thinking.
ไม่มีใครอยู่ก็ต้องปล่อยแล้วล่ะ
You don't say. Ha! Ha! I couldn't agree more. Ha! Why not? You must like it cold. I couldn't agree more.
เป็นรอนะ
Why not? Chill for a moment. I couldn't agree more.
กูว่าแล้วเล่นห้าแบบนี้แม่งต้องมีได้
โอ้ ยมันมาเอากู ไอ้เหี้ยลาก่อย
Better than sitting here. Just what I was thinking. I'll freeze you in your
เอาดิเอาเลย
เอาเก้าก่อนเอาเก้าก่อน
สวย เฮ้ยล้าจังอะ
โอ้ยเฮียกว่าจะหันมาช่วยกูตีเฮียกูสาคอได้ตั้งสองตัว
<laughs> มึงบิงไปตามไม่ทัน
เกาอยู่เพื่อน เกาอยู่เพื่อน
ไอ้เฮียคอได้ทั้งพับเพจทั้งไพโล
ใจเย็นเพื่อน กู
เออสวยแล้วสวยแล้ว
เกาอยู่เพื่อน
เอ้ยมันบีเอ็มเพื่อนใจเย็นอย่าไปตีมัน
My sister seems
โอ้ดัดหมด ไพโลปะอ้าวไปตูบไปแล้วเหรอ
มัน
ไพโลปะทันปะ
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
เอ้ย
โดนที่อะไรเนี่ย
โอ้ โอ้ย แกไก่ทะลุได้วะ
The Legion has never given me my due. Chill for a moment. You don't say.
โอ้โหเหี้ย
สวยสวยจัดสวยจัด
อ้าวมันเอากูขนาดนี้เลยเหรอวะสองอันติเลยนะ
กูคอได้สี่ตัวหรือสามสี่ตัว
โอ้ยแย่ support ที่ดีจริงๆกู
ถ้าไม่มีแพนด้ายกนะไพโลแม่งตายเหี้ยถ้าแม่งยกกูออก
กดดัดไม่เคยทันเลยตายก่อนทุกที
Better than sitting here.
ปิ้นมากด double หน่อยปิ้นเอาขวดมึงมาแลกขวด
Bitter cold grave. It's better than sitting here.
มาเอาขวดมึงมา
Just what I was thinking.
กดดัดให้แล้วก่อนตายไปเลย โดนแล้วโดนแล้วแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแพนด้าแพนด้าไอ้เหี้ยแพนด้าเข้าหลังเพื่อนไอ้เหี้ยช่วยเพื่อนก่อน เฮ้ย เออนั่นแหละได้แล้ว ไอ้เหี้ยวินแม่งโดนแบบโอ้โห
กูหมั่นเคี้ยวมันเหี้ยเขา
ไอ้เหี้ยก่อนตายกูได้มีประโยชน์แล้วเว้ย
ได้นะไอ้สัตว์หมาแพน ยิงต้นไม้ไม่ได้เลย
What is it?
เฮ้ยยอมแพ้ว่ะ
Sitting here. Why not? Mayhem is a
ซับดีเกินคาดว่ะตอนเนี้ย หวานหวานให้กระจุยเลย
Better than sitting here.
เขิน
You don't say.
รอ
เฮ้ยจากตอนแรกเลือดป้อมแม่งลงไปครึ่งนึงแล้วเว้ยไอ้เหี้ยมันมีตัวต้นไม้แม่งป้อมได้
เอาหน่อย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเนี่ย
Chill for a moment. You don't say.
มาใกล้มาใกล้
Just what I was thinking.
เลยปล่อยเลย
Better than sitting here.
เราคุ้มกว่า มันจะดันปล่อยแม่งดันนะเราได้บานแหละ ตัวเดียวกับ 4-5 ตัวมันใครจะดันได้เร็ว
Freeze you in your
ไม่กันก็เรื่องของมึงอะ
เออไม่กลับก็เรื่องของมึงอะบ้านมึงแตกหมดแล้ว
I'll make sure the Hellborn is well.
ดอกเดียว
ไม่ต้อง warp วิ่งเลย
I couldn't agree
เฮ้ยเดี๋ยวนะอันนี้อัพอันนี้ใช้ผ่าเพื่อนได้แล้วนี่หว่า
Why not? You must like it cold. Better than sitting here. I couldn't agree more. Mayhem.
อีแพนด้าหลายรอบแล้ว
<laughs> แค้นเลยวะ
มันเล็งกูไง
I'll freeze you in your
แต่ต้นไม้น่ะต้นไม้น่ะ
เอ้ยแพนด้าไอ้เหี้ย
เนี้ย
มันเอาจริงๆว่ะ
เด็กๆไปน้อง
แช่แล้วแช่แล้วแช่แล้วเอาเลย
เลือดเด็กตาย
เจ็บอ่ะ เอา <laughs> ให้ตัวเองไง <laughs> ก็ถือว่ายังเล่นได้นะ ถึงแม้จะไม่เล่นนานแค่ไหน ชอบคลิปแบบนี้หรือเปล่าครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ subscribe กันด้วยนะ เดี๋ยวไว้กลับมาเล่นให้กันดูอีกนะ บ๊ายบายครับ <laughs>